อันนี้จะเกี่ยวข้อง กับน้องๆหรือว่าคนที่กำลัง กำลังจะไปศึกษาต่อสหรัฐหรือเปล่านะเพราะว่าตอนนี้ใครจะเข้าสหรัฐเนี่ยถ้ามีมือถือนะ เขาจะขอดูเลย ว่าคุณมีประวัติอะไรในการวิพากษ์วิจารณ์โดนัลด์ทรัมป์หรือเปล่าคุณมีประวัติอะไรในการ พูดถึงเรื่องของสงครามกาซาหรือเปล่า วิพากษ์วิจารณ์แนวนโยบายของสหรัฐต่อฉนวนกาซาหรือเปล่าโปรปาเลสไตน์หรือเปล่าเหล่านี้เนี่ยคุณจะมีปัญหาในการเดินทางเข้าสหรัฐ แล้ว มันลามมาถึงบรรดานักเรียนนักศึกษาที่กำลังจะเดินทางไปศึกษาต่อในสหรัฐด้วย คือต่อให้มหาวิทยาลัยเขารับแล้วเนี่ย ยังไงเราก็ต้องไปขอวีซ่าที่สถานทูตใช่ไหมเพราะว่ามหาลัยเขาไม่ได้มีสิทธิ์ออกวีซ่าให้เราเขาบอกแค่ว่าเขาจะรับเราอ้าวอย่างเช่นพี่นายอยากไปเรียนฮาร์วาร์ดเนี่ยโอ้ สมัครไปเรียนฮาร์วาร์ดนะฮาร์วาร์ดรับแล้วบอกอยู่มาได้เลยแต่ก่อนไปพี่นาต้องขอวีซ่าวีซ่านักเรียนวีซ่านักศึกษาเพื่อที่จะไปเรียน ขั้นตอนนี้กำลังจะมีปัญหาเพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศมาโก รูบิโอ สั่งให้สถานทูตสหรัฐ ในประเทศต่างๆระงับการนัดหมายสัมภาษณ์วีซ่านักศึกษาเอาไว้ก่อน คนที่กำลังจะไปสัมภาษณ์วีซ่า เพื่อไปเรียน ตอนนี้จะเจอปัญหา โดยให้เหตุผลนะคะบอกว่า เพื่อ ขอเตรียมมาตรการในการตรวจสอบผู้ที่ขอวีซ่าให้เข้มงวดมากกว่านี้ โดยจะมุ่งไปตรวจสอบบัญชีโซเชียลมีเดีย ว่าเคยวิพากษ์วิจารณ์ ท่านผู้นำของเราหรือเปล่า เคยวิพากษ์วิจารณ์นโยบายของท่านผู้นำของเราหรือเปล่านะฮะ สำนักข่าวทั่วโลกนะรวมถึง บี บี ซี รายงานว่าเมื่อคืนรูบิโอออกคำสั่งผ่านเมโมหรือบันทึกของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ ให้สถานทูตสหรัฐในประเทศต่างๆลบการนัดหมายสัมภาษณ์วีซ่านักศึกษาที่ยังว่างอยู่ออกจากตารางปฏิทิน แต่ถ้าเกิดนัด จองไว้แล้ว เดินหน้าต่อได้ แต่ขอกระซิบหน่อยไม่ไม่รับประกันว่าจะผ่านหรือเปล่า <laughs> ในเมโมภายในเนี่ยระบุด้วยนะคะว่ากระทรวงต่างประเทศกำลังเตรียมการสำหรับขยายการคัดกรอง และตรวจสอบโซเชียลมีเดียของผู้ที่ขอสมัครวีซ่า ยังไม่บอกว่าระบบตรวจสอบโซเชียลมีเดียเนี่ยมันจะมีหน้าตายังไง โดยรูบิโอระบุนะคะว่าการระงับนัดหมายสัมภาษณ์วีซ่า จะทำต่อไปจนกว่าจะมีคำสั่งเป็นอย่างอื่น
The same thing.
โดยมีรายงานนะคะว่าที่เขากำลังจะพยายามทำเนี่ยก็คือว่าจะสร้างระบบขึ้นมาตรวจสอบบัญชีโซเชียลมีเดียของคนที่สมัครวีซ่านักศึกษาวีซ่าแลกเปลี่ยนต่างประเทศ ว่าเคยมีทัศนคติที่ไม่ดีหรือเปล่ากับรัฐบาลสหรัฐปกตินักศึกษาต่างชาติที่ต้องการไปเรียนในสหรัฐต้องขอนัดหมายสัมภาษณ์วีซ่าที่สถานทูตสหรัฐในประเทศตัวเองก่อนนะเพราะฉะนั้นมันก็เกิดความปั่นป่วนสิว่าตกลงเอายังไงแทมมี่บรูซนะโฆษกกระทรวงต่างประเทศสหรัฐเมื่อวานถูกถามเรื่องนี้แล้วเธอก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องจริงมีการสั่งชะลอไว้เธอตอบนะคะบอกว่าเนื่องจากเป็นนโยบายของรัฐบาลที่จะดำเนินมาตรการที่จริงจังตรวจสอบคนที่จะเข้ามาในประเทศอันนี้มันจะส่งผลกระทบค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าสถาบันการศึกษาในสหรัฐเกือบทั้งหมดเนี่ยพึ่งพารายได้จากนักศึกษาต่างชาติอย่างกรณีฮาร์วาร์ดเนี่ยมีนักศึกษาต่างชาติถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะแล้วบางคนได้ทุนไปแต่บางคนออกเงินไปเรียนเองแล้วรายได้จำนวนมากเนี่ยมาจากนักศึกษาเหล่านี้ยังไม่นับรวมประเภทซอฟต์พาวเวอร์ที่มาอีกนะว่าโอ้สหรัฐมันเป็นที่ที่แบบว่ามันมีความก้าวหน้าทางด้านวิชาการอะไรต่างๆนั้นน่ะอันนั้นไม่นับนับเฉพาะตัวเงินเนี่ยเขาบอกว่ามันจะกระทบกับสถานะทางการเงินของมหาวิทยาลัยในสหรัฐอย่างมากต่อมาตรการของทรัมป์ถามว่าทรัมป์ทำเพื่ออะไรคำตอบคือไม่มีใครรู้ทุกคนงงหมดว่าอยู่ดีๆจะมาทำลายเขาเรียกทรัพย์สินที่มีค่าของประเทศที่อุตส่าห์สร้างมาหลายร้อยปีทำไมมหาลัยในสหรัฐเนี่ยมันคือแบบเป็นที่สุดของที่สุดแล้วอะมาทำอย่างนี้เพื่ออะไรนะฮะซึ่งนอกเหนือจากการพยายามสกัดหรือตรวจสอบนักศึกษาที่จะเดินทางไปสหรัฐให้เข้มข้นขึ้นแล้วเนี่ยก่อนหน้านั้นทรัมป์ก็ลุยมหาลัยไปแล้วนะที่เล่าให้ฟังก็คือเรื่องฮาร์วาร์ดเรื่องโคลัมเบีย ไอวี่ลีกทั้งหลายเนี่ยโดนหมดเพราะว่าทรัมป์เนี่ยมองว่ามหาวิทยาลัยเหล่านี้มีความ woke มากเกินไป woke V O K E woke wake up woke ก็คือตื่นถ้าเกิดบอกว่าเป็นพวก woke ก็คือพวกตื่นรู้นะพวกที่สนใจเรื่องของการแยกขยะเรื่องของสิทธิมนุษยชนเรื่อง แอล จี บี ที เรื่องอะไรเนี่ยคือเป็นพวกทรัมป์เรียกเป็นพวก woke พวกพวกแบบพวกแบบโลกสวยอะไรเงี้ยเออแล้วมันเป็นโลกที่ไม่จริงโลกจริงๆก็คือโลกของการที่ เราอยู่แบบ ผู้ชายผู้หญิงนะอยู่แบบไม่ต้องไปคำนึงถึงอะไรมาก ไม่ต้องมีสิทธิมนุษยชนไม่ต้องมีอะไรนะเราทำมาค้าขายอย่างเดียวอันนี้คือโลกของทรัมป์ เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ยมหาวิทยาลัยก็เลยกลายเป็น เอ่อเป้าหมายของทรัมป์แล้วมันก็มีประเด็นเรื่องของ นักศึกษาในมหาวิทยาลัยหลายแห่งเนี่ยที่เป็น เอ่อเขาเรียก ผู้คนที่ลุกขึ้นมาต่อต้านการทำสงครามในกาซาของอิสราเอล ช่วงปีที่แล้วเนี่ยการประท้วงหนักมากนะช่วงที่เนทันยาฮูกำลังทำสงครามเดือดในกาซา แล้วก็รัฐบาลโจไบเดนก็ เอ่อเหมือนกับสนับสนุนอิสราเอลอย่างเต็มที่ด้วยการยังส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้คือคือ มือข้างหนึ่งของไบเดนก็บอกว่าเธออย่าหนักมากเนทันยาฮูแต่ว่ามืออีกข้างหนึ่งเนี่ยก็ไม่หยุดส่งอาวุธให้ เด็กๆนักศึกษาก็เลยออกมาบอกว่าเอ้ยทำอย่างนี้ไม่ได้นะอย่างนี้มันคือเรากำลัง เข้าข่ายสมรู้ร่วมคิดในการ ทำสงครามกับ ชาวกาซาหรือเปล่านะสหรัฐกำลังสมรู้ร่วมคิดกับอิสราเอลมันก็เลยก่อให้เกิดการประท้วงของบรรดานักศึกษาจำได้เนาะที่มีการบุกเข้าไปในมหาวิทยาลัยตั้งตรงตั้งเต็นท์อะไรต่างๆนานานะแล้วก็ มีการรายงานด้วยว่านักศึกษาที่เป็นชาวยิวก็โดนขู่โดนอะไรอันนั้นก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้ว พอทรัมป์มาถึงก็จัดการเลยนะจัดการไล่มหาวิทยาลัยต่างๆว่า ใครเคยประท้วงบ้าง ส่งรายชื่อมา ถ้าไม่ส่งมาไม่เปลี่ยนแนวคิดของผู้บริหารนักศึกษา ที่มีแนวคิดเรื่องของการต่อต้านการทำสงครามเนี่ยฉันก็จะตัดงบประมาณนะอย่างกรณีฮาร์วาร์ดซึ่งถูกตัดงบ ไป สองพัน กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐนะฮาร์วาร์ดเขาไม่สนใจเขามีเงินเยอะทรัมป์ก็ไล่บี้ต่อนะไปเก็บภาษีเงินบริจาคห้ามไม่ให้ฮาร์วาร์ดรับนักศึกษาต่างชาติก็ทำอย่างนี้มาตลอด ดอกล่าสุดก็คือเนี่ย มาสกัดที่ต้นทางให้สถานทูตต่างๆในทุกประเทศระงับ การ เปิดนัดหมาย นักศึกษาที่กำลังจะขอวีซ่าไปเรียนต่อนะฮะ <sighs> ไม่รู้ใครเจอบ้าง ดีแล้วที่นาจบมาแล้ว แล้วตอนนี้ไปเรียนสหรัฐ นะคนที่เรียนอยู่ก็คงก็คง เครียดนะ อ้าวอย่างเรียนอยู่ปีสามปีสี่ออกเงินไปตั้งเยอะแล้วอะแล้วอยู่ๆไม่รู้ว่าจะจบหรือเปล่าไม่รู้ว่าจะถูกไล่กลับบ้านหรือเปล่านะสำหรับนักศึกษาต่างชาติอะ เนี่ยเพราะตอนนี้ทรัมป์ไล่บี้หนักมาก